สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันในรายวิชาภาษาไทย กับคุณครูนางสาวอริสาจินดานิลค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรียงความเกี่ยวกับโลกจินตนาการและโลกอุดมคติ เรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่าน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับความหมายการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่านเลยนะคะ คือการอ่านเพื่อแยกแยะข้อความที่อ่านอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้ทราบถึงโครงสร้าง องค์ประกอบ หลักการและเหตุผลของเรื่องค่ะ จนสรุปได้ว่าแต่ละส่วนเป็นอย่างไร สัมพันธ์อย่างไร เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นหลักการการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่านนะคะ ผู้วิเคราะห์วิจารณ์จะต้องพิจารณาองค์ประกอบของเรื่องว่าสอดคล้องเหมาะสม หรือขัดแย้งกัน พร้อมทั้งพิจารณารูปแบบการสัมพันธ์ เนื้อหา แก่นเรื่อง และการศึกษาประวัติผู้แต่ง การวิจารณ์สรุปด้วยความคิดเห็นและของผู้วิจารณ์เสมอนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่านนะคะ วิธีการวิเคราะห์วิจารณ์สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ อ่านสารนั้นอย่างคร่าวๆครั้งหนึ่งก่อน ในครั้งต่อไปควรอ่านสารนั้นอย่างละเอียดอีกรอบค่ะ ค่ะ 2 นะคะ วิเคราะห์ให้ได้ว่าสารที่อ่านเป็นสารประเภทใด เช่น ข่าว บทความ คำนำ เพลง เป็นต้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ 3 วิจารณ์แนวคิดหรือการนำเสนอของผู้เขียนสารนั้น ตามลักษณะทั้งในรูปแบบของการเขียน รูปแบบของเนื้อหา และการใช้ภาษาค่ะ 4. ตีความและประเมินค่าสารอย่างมีเหตุผล ตามลักษณะของสารแต่ละสาร ประเภทใดว่าดี มีคุณค่า มีประโยชน์เพียงใดค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นประโยชน์ของการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่านค่ะ ประโยชน์ของการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องที่อ่านได้อย่างซาบซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ 2 ค่ะ ช่วยให้เกิดความรู้สึกความคิดในแง่มุมต่างๆ อย่างกว้างขวางค่ะ 3 นะคะ เพื่อให้ผู้วิจารณ์ได้รู้จักการวิจารณ์ของตนให้เป็นประโยชน์ค่ะ ค่ะ ต่อมา 4 ค่ะ ช่วยประหยัดเวลาให้ผู้อ่านที่ไม่มีเวลาอ่านมากเพียงพอในการพิจารณาเรื่องค่ะ 5 นะคะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เขียนสร้างงานเขียนด้วยความประณีตค่ะ ระมัดระวังคำนึงถึงคุณภาพของงานค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นใบงานเรื่องการอ่าน การวิเคราะห์วิจารณ์จากเรื่องที่อ่านค่ะ คุณครูจะแนบ QR code ไว้บนหน้าจอนะคะ นักเรียนสามารถสแกนเพื่อทำใบงานได้ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องที่อ่านก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ